สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เราจะมาท้าทายความรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษของคุณ มาลองดูสิว่าคุณจะตอบได้กี่ข้อมาเริ่มกันเลย
Virus, virus.
แปลว่าอะไร A ละคร B ไวรัส C ล่าสุด D สำคัญที่สุด คำตอบที่ถูกต้องคือ B ไวรัส
Roam, roam.
แปลว่าอะไร A ยิ่งใหญ่ B เดินเตร่ C รายได้ D ความต้องการ คำตอบที่ถูกต้องคือ B เดินเตร่
Overturn, overturn.
แปลว่าอะไร A บังคับ B กระทันหัน C เจ้าสาว D คว่ำ คำตอบที่ถูกต้องคือ D คว่ำ
Pants, pants.
แปลว่าอะไร A ทำให้อิ่มตัว B น้องสาว C กางเกง D หัวข้อ คำตอบที่ถูกต้องคือ C กางเกง
Geometry, geometry.
แปลว่าอะไร A ไม่เพียงพอ B ละคร C เรขาคณิต D หนังสือเดินทาง คำตอบที่ถูกต้องคือ C เรขาคณิต
Oversee, oversee.
แปลว่าอะไร A ในต่างประเทศ B ความหลงไหล C วงดนตรี D ฝ่ายตรงข้าม คำตอบที่ถูกต้องคือ A ในต่างประเทศ
Embargo, embargo.
แปลว่าอะไร A สามารถ B ก้อนเมฆ C เช็ด D การคว่ำบาตร คำตอบที่ถูกต้องคือ D การคว่ำบาตร
Fist, fist.
แปลว่าอะไร A กัปตัน B กำปั้น C สนทนา D เรือดำน้ำ คำตอบที่ถูกต้องคือ B กำปั้น
Relevant, relevant.
แปลว่าอะไร A กิน B ของฉัน C ที่เกี่ยวข้อง D ปัจจุบัน คำตอบที่ถูกต้องคือ C ที่เกี่ยวข้อง
Anatomy, anatomy.
แปลว่าอะไร A การผลิต B กระดิ่ง C กายวิภาคศาสตร์ D กลาง คำตอบที่ถูกต้องคือ C กายวิภาคศาสตร์
Ability, ability.
แปลว่าอะไร A เข้าถึง B ความสามารถ C การนินทา D ปรับ คำตอบที่ถูกต้องคือ B ความสามารถ
Crisis, crisis.
แปลว่าอะไร A ปรับปรุงใหม่ B ไห C วิกฤต D ชายฝั่ง คำตอบที่ถูกต้องคือ C วิกฤต
Cool, cool.
แปลว่าอะไร A เย็น B ปราดเปรื่อง C ยาเม็ด D ภาคเรียน คำตอบที่ถูกต้องคือ A เย็น
Flower, flower.
แปลว่าอะไร A อัตราส่วน B ทายาท C ดอกไม้ D ปรารถนา คำตอบที่ถูกต้องคือ C ดอกไม้
Liberal, liberal.
แปลว่าอะไร A แน่ใจ B เสรีนิยม C นายจ้าง D เครื่องแต่งกาย คำตอบที่ถูกต้องคือ B เสรีนิยม
Top, top.
แปลว่าอะไร A อ่อนโยน B ประชดประชัน C สูงสุด D นามสกุล คำตอบที่ถูกต้องคือ C สูงสุด
Till, till.
แปลว่าอะไร A ปัญหา B ปฏิเสธ C จนถึง D บวก คำตอบที่ถูกต้องคือ C จนถึง
Overlook, overlook.
แปลว่าอะไร A มองข้าม B จักรวรรดิ C คาร์บอน D เครื่องสูบ คำตอบที่ถูกต้องคือ A มองข้าม
Mod, mod.
แปลว่าอะไร A โคลน B หลอกหลอน C บาทหลวง D เงื่อนไข คำตอบที่ถูกต้องคือ A โคลน
Dismal, dismal.
แปลว่าอะไร A การเสนอราคา B ถ้วย C อึดอัด D มด คำตอบที่ถูกต้องคือ C อึดอัด
เป็นยังไงบ้างคะ ตอบได้กี่ข้อกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กันด้วยนะคะ